วันนี้วันที่วันนี้วันที่สิบแปดเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกสิบเจ็ด หลวงพี่น้อย หลวงพี่น้อยหรือพระประเสริฐติสรโนโยมอาจารย์ประเสริฐบำรุงกลาง แล้วก็ โยมจรูนมุ่งสอนกลาง วันนี้ก็ได้มาเยี่ยม บ้านโยมพ่อสมพงษ์ พ่อสมพงษ์ โยมแม่ขันทอง ขามโนนวัด ซึ่งอยู่บ้าน หนองโพหนองเต่า หนองโพหนองเต่า
มันไม่มีอะไรกินเลยโยม
หนองโพหนองเต่า
ไม่มีอะไรต้องกินก็ต้องกินแหละ
หมู่ที่สิบ
มีพอทำเป็นเหล็กหมดแล้วเนาะ
อันนี้ก็เป็นหลานนะเป็นหลานโอ้คนนี้คนหนุ่มครับคนหนุ่มครับเออ <laughs> ชื่ออะไรคะคือนี่ชื่ออะไรคะ
น้องแคทบอย
น้องแพรบอยแล้วคนนี้ล่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อมุนตา
บุญตาใช่ไหมเออคนนี้ชื่อหลวงพ่อจำชื่อไม่ได้แล้วนี่ ชื่ออะไรคะ
พนาพร
พนาพร นี่ <laughs> อ่าวันนี้
เรียน
ใช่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 
นักเรียนต้องต้องต้องพูดชัด
แล้วก็มีหลวงพี่ประเวศสุขิโตก็มาด้วย
ชัด
วันนี้จะได้อันนี้โยมพ่อสมพงษ์นะโยม โยมพ่อสมพงษ์ แล้วก็โยม แม่ขันทองขามโนนวัด บ้านโนนทองขึ้นตำบลอะไรให้โยมไหม
บึงพะไล
ตำบลพึงพลายเนาะไม่ใช่โนนระเวียงเนาะ ตำบลบึงพลายอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมา ก็สุขภาพโดยทั่วไปก็แข็งแรงทั้งสองโยมนั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้ อยู่กับหลานวันนี้มีหลานสามคนใช่ไหมโยม มีหลานอยู่สามคนด้วยกัน พ่อสมพงษ์ก็ได้มาอยู่นี่ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า
อ่า
โอ้มันจะปีแล้วพี่
สิบห้านี่หก
หกสิบห้า
หก หกหกเจ็ดโอ
อุ้ย โอ้โหเนาะ
้
สิบห้าโอ้ยสี่สิบห้าสิบปีแล้ว
สี่สิบสี่สิบสี่ห้าสิบปี
เอออ่าอ่าอ่า วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมอ่าได้มาเยี่ยมโยมแล้ว
ปี ที่ก่อนคงจะเป็นดงอะ
อ่า
เป็นดง
ผมเกิดได้ห้าปีลุงพี่ โยมแกมาอยู่เนี่ยผมเกิดได้ห้าปีผมเกิดปีพศสองพันห้าร้อยสิบ
ผมบอกโรงเรียนไปแล้ว
เออนี่ ครับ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 
ผมศูนย์สี่
อ่า นี่มีรถไถด้วยนะสายตาไม่ดีนะแต่ออกรถไถ
รถไถรถไถไม่เกี่ยวกับตาเงี้ยรถไถมันไปช้า
ลูกหลานเขาตัดให้เขาหรอก
ลูกหลานเขาออกให้แล้วเออเอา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 
เอาน้องไหมล่ะ
อ่า
รถไถไม่เกี่ยวกับตาเงี้ย
อ่า เดี๋ยวนี้จะเอารูปไปโชว์จานเนียงแล้ววันนี้หนึ่งสองสาม